แด่ วันนี้เราจะมาเปิดโทษโทษกันนี่คือเจ้าเต่าทะเล เต่าทะเลลึกลับ จาก แม่น้ำแห่งหนึ่งนะครับ แทนแทนแทนนี่ ตัวต่อไปนี่เฮ้ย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  elephant elephant ตอนนี้มันหมดแรง อันนี้กับปิกาจู เดินถอยหลังด้วยเนี่ย นี่กับไดโนเสาร์
เอาขาไม่ค่อยดีหรือเปล่า
แบคคิโอซอรัส
เอ้า
อันนี้ก็ fish อ้าวปลาพังนะครับ fish orange fish
นี่ไงติดแล้ว
อันนี้ก็ seahorse
อ้าวติดแล้ว
โอ้ติดแล้วครับนี่ seahorse ม้าน้ำ สีสันน่ารักสดใสมากเลยครับ ตัวนี้ก็เจ้า รีรัน และสุดท้ายก็เป็นเจ้า buffalo ว้าว buffalo มาแว buffalo มาแว โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ bye bye